เอออยู่นั่นแหละอย่าออกไปเด้อ นั่งเล่นอยู่นั่นแหละ
เอิร์ธอย่าเข้าไปออกมาข้างนอก มายืนข้างนอกแล้ว
เออ
อยากกินแตงโม
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมา
ตัง
อยากกินแตงโม
ชมการไลฟ์สด ผลไม้ออนไลน์
เออตังนะ
ช่วยช้างตกงานนะคะ วันนี้
เขียนเขียนตั้งแต่เบื้องนวลเขียนนางก็ไอ้
วันนี้ก็ช้างหลายเชือกนะคะ
เขียนบึ้ง เออ เขียนมาเลขบัญชีแล้วเนาะ
สวัสดีนะคะ ท่านผู้ชมหนึ่งท่านนะคะ ตอนนี้
เออเคยไรเคยใส่โนวะ
ตอนนี้นะคะมา ชมการไลฟ์สดขายผลไม้เอ่อ ไลฟ์สดผลไม้ออนไลน์ของ เอ่อชมรมช้างตกงานนะคะ
กรอบเอกราตั้งไหม
เอ่อ เอฟ ซี หรือแม่ๆท่านใดเข้ามาแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
โอ้ เขียนมาเลขบัญชี
วันนี้เป็นการไลฟ์สดครั้งแรกของช่องนะคะ แต่ของหนูของหนูทำไมมันมันตั้งมันตั้งเป็นไอแนวนอนไม่ได้
สวัสดีค่ะพบกับช่องน้องวันดีน้องสุพรรษานะคะวันนี้ จะมาไร้ผลไม้ช้างตกงานห้าเชือกนะคะที่
พบกับ
วันนี้วัน
ช่องนรินทร์หางช้างนะคะ
วังทะลุหยุดนะคะก็เลย แม่ควานก็จะมาช่วย ไร้ผลไม้น้องช้างออนไลน์ช้างตกงาน มาจากวังทะลุนะคะมีทั้งหมดห้าเชือกนะคะ หก ห้าหรือหก มีทั้งหมดหกเชือกนะคะ
มันหมุนไม่ได้
ผลไม้น้องช้างออนไลน์ช้างตกงานนะคะคอมเมนต์ทักทายพูดคุยกับแม่ควานได้นะคะคอมเมนต์ทักทายพูดคุยกับแม่ควานได้นะคะ
น้องเอ็น
ตัวจะได้
น้องเอ็น
ตัวจะได้ย้อนตัวแม่ได้
ต้นงานอยู่ตรงนี้แหละเด้ออย่าไปไหน
ฉันแม่ตัวแม่
น้องขวัญนะน้องขวัญ
ช่วยนะฉันแม่ แม่กลัว
แม่แล้ว
เออไปนะ
ตามมา
มีช้างอยู่ห้าเชือกนะคะที่ตกงานมาจากวังทะลุนะคะวันนี้วังทะลุหยุด
เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
ก็เลยมารวมตัวอยู่ที่ วัดป่าอาเจียงนะคะ มีช้างตกงานห้าเชือกนะคะที่มารวมตัวกันวันนี้นะคะ มีมีดอกแก้วที่เหยียบงวงนะคะ แล้วก็น้องแอน แล้วก็น้องแอนรถถัง น้องน้ำเพชรรถถัง น้องน้ำเพชร บัวทองแม่บัวทองแล้วก็อะไรคะเชือกน้องขวัญนะคะ ห้าเชือกนะคะที่มารวมตัวกันอยู่ วัดป่าเจียงนะคะคอมเมนต์ทักทายพูดคุยกับแม่ควานได้นะคะ น้องช้างมีแต่ รถถังเลยนะคะวันนี้เรากินอาหารหวานๆเลยนะคะ หนึ่งตะกร้าสามสิบห้าคะแนนนะคะสามตะกร้าหนึ่งร้อยคะแนนจ้า วันนี้เหมา